ท่านพี่
กระหม่อมฉันให้ความจริงได้ ในระหว่างกลางทางกระหม่อมฉันกำลังจะเดินทางมาขึ้นเฝ้าพระองค์ท่าน ได้เดินผ่านอุทยานหลวง กระหม่อมฉันได้ยินเสียงจวบจับตบจับตบจับนึกว่าใครเข้ามานั่งกินส้มตำกันด้วยความปรารถนาดีกระหม่อมฉัน นะเลยเข้าไปตักเตือน ที่นี่แหละพาบาทกระหม่อมฉันเห็นทั้งสองตาเลย
เกิดอะไรขึ้น เห็นอะไร
เห็นองค์หญิงศรีสุรางกับไอ้สิงห์ทลากำลังนั่งจุ๊บขี้ฟันกันอยู่เลยพระเจ้าค่ะ
สิงหรา
ด้วยความปรารถนาดีกระหม่อมฉันว่าสิงหราท่านทำอย่างนี้มันไม่ถูกต้องใครก็เดินผ่านไปผ่านมามันดูไม่ดีไอ้สิงหราโมโหกล้าหม่อมฉันไล่เตะปากกระหม่อมฉันมาหากพระองค์มาช่วยกระหม่อมฉันไว้ไม่ทันกระหม่อมฉันคงปากฉีกถึงรูหูแน่พระเจ้าค่ะ
สิงหรา ที่ท่านพี่ก็พูดมาเป็นความจริงหรือไม่
ขอเดชะนิสัยใจคอกระหม่อมเป็นเช่นไรพระองค์น่าจะรู้ดีไอความคิดแบบนี้ไม่มีในหัวกระหม่อมหรอกพุทธเจ้าค่ะ
แก้ตัว สิงหราท่านทำอะไรน่ะยอมรับความจริงหน่อยสิเจ้าพี่
ว่ายังไงจ๊ะ
เจ้าพี่ต้องฟังเมียนะเพคะ
พี่ฟังอยู่
หม่อมฉันคิดว่า
ฮะ
การที่คนทั้งสองคนเนี่ยจะมาเจอเจอกันมันคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญถูกไหมเพคะ
พี่ก็ว่าอย่างนั้น
อย่างน้อยๆเนี่ยจะต้องมีจดมงจดหมายนัดแนะกันแน่นอนเพคะเจ้าพี่
คุณพี่แอนครับ
ขอบคุณครับ
จดหมาย
ใช่เพคะ
ถ้าหากเรามีจดหมาย ก็จะเป็นหลักฐานมัดตัวสองคนนี้ได้
ถูกเพคะ
แต่เราไม่มีจดหมายนะสิศรีวิกา
เอาอย่างนี้เพคะเดอะริง
ไม่ยังไงจ๊ะ
เดี๋ยวเดอะริงเนี่ยอยู่เฉยๆเดี๋ยวเมียคนนี้เนี่ยจะเป็นคนจัดการเรื่องนี้ให้เดอะริงเองเดอะริงน่ะไม่ต้องเหนื่อยเลยเพคะ
โอ้ถ้าอย่างนั้นพี่ฝากด้วยนะจ๊ะเมียจ๋า
เพคะ ไปรับรางวัลก่อนเพคะ
ขอบคุณนะครับขอเวลาสักนิดหนึ่งนะครับขอบคุณรางวัล เดี๋ยวทางด้านเจ้าภาพนะครับให้ใครมานำเข้าป่านะครับอยู่ทางด้านข้างด้านโน้นนะครับ ทางลิเกเข้านะครับทางด้านโน้นนะครับ ไปนับยอดนะครับ
พระพี่นาง
ว่ายังไง
จดหมายอยู่ไหนเพคะ
จดหมายอะไรฉันไม่รู้เรื่อง
อย่ามาทำเป็นไม่เรื่องเอามาจดหมายอยู่ไหน
นี่อย่าบอกนะว่าทั้งหมดมันเป็นแผนการของเธอใช่ไหม
มากกว่านี้ฉันก็ทำได้
สารเลว
ขอบคุณ สิงหรา เอาจดหมายมาเดี๋ยวนี้
โอ้ย องค์หญิงไม่ต้องหาหรอก
ทำไม
องค์หญิงเขียนยังไงก็บอกเขาไปเลย
ตายแล้วนี่แม่ต่อไปต้องเข้าแล้วจะปุ๊บปุ๊บ นี่ แม่เชียร์หนูใหญ่เลยนะ จะว่าไปนะแม่ ตบเขาไม่ลงละ เขาหลอกเกินอ่ะ ที่สำคัญนะ หนูชอบผู้ชายมีหนวด
เดี๋ยว ถ้าชอบผู้ชายมีหนวดนี่ข้างบนไม่เท่าไหร่นะข้างล่างกลุ่มใหญ่กว่านะ
ไม่เอาอย่างนั้นมันเยอะไป ไม่ต้องมาเล่นลิ้นเลยเอามา
เออ
เดี๋ยว
กูจะลงไหมเปล่าไม่ลงกูลงไปนะ
เอาท่านพี่จะลงไปทำไมเล่า
ท่านพี่ก็
ไปเร็ว
แหม
มา
เจ้าพี่
ได้ไหมศรีวิกา
ได้แล้วเพคะ
สองจดหมาย
นี่จดหมาย
ดีมาก ถ้าอย่างนั้นท่านพี่เฮียพันศึก
พุทธเจ้าค่ะ
น้องวานให้ท่านพี่อ่านจดหมายสองฉบับนี้ให้ดังๆไฟชัดให้คนเขารู้กันทั่วไปเลย
ขอเดชะกระหม่อมฉันอ่านไม่ออก
อ่านไปเลย ฮะ
ท่านพี่
อ๋อ
อ่านไม่ออกแล้วมาเป็นทหารชั้นผู้ใหญ่ได้ไงเนี่ย
โอ้โหกระหม่อมฉันจับใบดำใบแดงมาพุทธเจ้าค่ะ
อ้าว ไม่ได้ไปสอบไปอะไรกับเขาเหรอเนี่ย
ไม่เลยแม้แต่สักนิด
ไปจับใบดำใบแดง
พุทธเจ้าค่ะ
มันเป็นยังไงเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยสิ
ก็วันนั้นจับฉลากวันแรกได้ใบดำโอ้โหเสียใจร้องไห้ดิ้นพลาดเลย
เออ เอาก็ไม่ได้เป็น
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เห็นใจว่าไอ้หนูไม่ต้องร้องไห้เดี๋ยวให้จับใหม่อีกรอบนึง
อ๋อ
ทีนี้ก็ได้ใบแดงพุทธเจ้าค่ะ
เอาได้ใบแดงก็ได้เป็นทหาร
ได้เป็นทหารสมดั่งใจอยาก
โอ้โหอยาก
ก็กระหม่อมฉันอยากรับใช้ชาติ
โอ้ อยากรับใช้ชาติมึงพูดหน้าด้านๆมึงอยากมีผัวเป็นทหารใช่ไหมวะ
เออ ไอ้ ทำไมปาก
หุบปาก
เอาลืมว่ามันคนละที่กัน
ท่านพี่ คนละที่กันนะนี่ฟัง
มึงชอบผู้ชายชะกันน่ะใช่ไหม
อย่า
ข้างล่างทั้งนั้นเลยนะเนี่ยพวกกูทั้งนั้นน่ะ
เดี๋ยวกูลากเข้าป่าหมดเลยนะเธอ
โหดจังเลยท่านพี่เนี่ย
ต้องทอดพระเนตรเองเลยพระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราจะอ่านจดหมายสองฉบับนี้ด้วยตัวของเราเอง
เอาเลย
อ่านเลยเพคะ
มันเป็นการเข้าใจผิดทั้งนั้นเลยพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ศรีสุดา
เจ้าพี่ไปเข้า
อีบัตซบ
มันไม่เป็นความจริงฝาบาทเดี๋ยว
กระหม่อมฉันบอกแล้ว ใส่เลือดพระองค์เป็นลูกน้ำฝนพระนักท่อ
สร้างความโกรธให้กับพระองค์ทรงบดี
เรามาได้ยินกับหู เรามาได้รู้ กับตา
เจ้าพี่
อีเมียชั่ว ต่ำช้า ทำกูชะลาเหลือหลาย
เมียเป่าเลยเป่าเลยเมีย
อย่าไปฟังเพคะ
พี่รู้แล้วจ้ะพี่รู้แล้ว
ไม่เคย คิดชั่วไม่ร่วมไทยจมห่วงให้มอมผัวเสียหายเมียกำลังตั้งท้อง
อย่าไปฟังนะเพคะ
แก้ตัว
น้องรู้ว่าน้องถูกแกล้งเป็นเรื่องเสกสรรปั้นแต่งของนางตำแหน่งเมียสา
พี่ไม่ฟังพี่ไม่ฟังตัว
ไม่จริงนะเพคะเจ้าพี่
ย
ก็เพราะไอ้เฮียหานศึก
เฮ้ย มึงร้องอะไรนะ
ทำไมอ่ะ
กูชื่อเฮียมหานศึก
มึงชื่ออะไรนะ
เฮียม
โอ้ยขอโทษกูร้องผิดเลยดิ
เฮ้ยหมอมามึงหายไปไหนน่ะ
เอาขอโทษกูกูร้องผิดใช่ไหมล่ะ
มึงจะมีแต่ยอยักษ์อย่างเดียวไม่ได้นะ
เอาใหม่ขอโทษขอโทษเอาใหม่
เอ้ยหาร้องให้ดีดิ รูปร่างก็หล่อนะ
ก็เพราะไอ้เฮียมหานศึก
ใช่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 
นั้นเขาผนึก สีวิกาทั้งสีสุราง
อย่าโกนหนวดนะ
และสิงหลาจึงถูกอิจฉาคิดร้าย
ไม่ต้องมาแก้ตัว
พระองค์มาเห็นกับตา
กูไม่ได้ทำ
ไอ้ สิงหราคิดชั่ว มันแอบมาตีท้ายครัวอย่างนี้เงาหัวต้องหาย
นี่เหรอท่านพี่
มันหุ้มเปลือกสวมปลอกสองมันมาหลอกราชา
กูไม่ได้ทำนี่
นี่มันลูกน้ำฝนปนน้ำท่า ไอ้สิงหราง เร็วร้ายอย่างนี้ต้องบดใช้กรดเยี่ยมมิใช่กล่าวเสียม เขาควาย
เราเห็นด้วยกับท่านพี่ถ้างั้นพี่รับคำสั่ง จับตัวหญิงชั่วแล้วก็ไอ้ชายชู้ถ้าจับไปไม่ได้ให้จับตาย
เจ้าพี่คะผมฉัน
รับเลยจ้า
องค์หญิงองค์หญิงไปผมไม่ฟังเอาแล้วไป
ถูกใส่ร้ายเจ้าพี่ อย่าไปเชื่อ
ไอ้สิงหรา
จับมือ
ไอ้ชายชู้
ไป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 ตามไปค่อยๆเดินนะค่อยๆเดินชีวิตเราท่านพี่จับตัวมาให้ได้ค่อยๆเดินท้องไส้อยู่